เลือกเอาเลยนะครับผมว่าจะเอาแดงล้อแดงหรือว่าแดงล้อดำนะครับผมก็เวทเดียวกันแต่คนขับก็บ้านเสงนะครับผมก็แบบ ก็อาร์มย่นโอ้จะค่าอาร์มย่นผมก็งงเหมือนกันว่ามันใส่อาร์มย่นเพราะอะไร
คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคาย และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากพ่อจากแม่ของท่านด้วย
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบินเงี้ยนๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ช่องเรากลับมาแล้วนะครับผมเลยก็วันนี้ ผมมาอัปเดตหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหัวเถิกเรานะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยยี่สิบห้าของน้องผมนะครับป๋าโยนะหกหกจะห้ามันการแฝดกันนะครับผมก็คือก็เลือกเอาเลยนะครับผมว่าจะเอาแดงล้อแดงหรือว่าแดงล้อดำนะครับผมก็เวทเดียวกันแต่คนขับก็บ้านเสงนะครับผมก็แบบ ก็อีกคนหนึ่งก็บ้านเสงอ่ะเจ้าของรถอ่ะเออนะครับผมมาเดี๋ยวนี้จะพามาดูสภาพรถก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องในบ้านนะครับผมก็คือแบบรถเองมัน step เดียวกันเลยเนาะโยเนาะ
แม่น
เออ step เดียวกันเลยนะครับผมอันนี้เป็นโปรเจกต์เด็กอ้วนนะครับมาดูมาดูคืออันนี้เป็นอาร์มอาร์มย่นโอ้ชักห้าอาร์มย่นผมก็งงเหมือนกันว่ามันใส่อาร์มย่นเพราะอะไรนะเออโอ้ชักห้าอาร์มย่นวาซานนะครับผมแล้วก็นี่มาดูเหมือนเดิมครับผมโอ้ชักห้าทรงแว่นนะก็จะเป็นแฝดอันนี้ผมก็นี่นี่อันนี้ผมปาดให้มันนะครับผมนี่ปาดใส่ประกับนะครับผมก็จะใส่ประกับแบบเป็นประกับทดรอบไงทุกคนเพราะว่ามันเวลาเราบิดประกับทดรอบมันจะบิดแบบนี้ดูดู อ่ะ นี่มันจะบิดได้นิดเดียวเงี้ยเออนะครับผมแต่ว่าอันนี้เป็นตัวธรรมดาของธรรมดาเลยนะครับผมนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปั๊มบนต้องแท้เหมือนเดิมที่ผมบอกไว้นะครับผมนี่ปั๊มบนต้องแท้ แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับผมหกชักห้า อันนี้เป็นรถผมเป็นอาร์มเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวรอบนี้ผมจะไล่เบาแบบก็เชิงเบาแหละทุกคนก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรทรงทรงแว่นเออมาดูฝั่งนี้มาดูฝั่งนี้เดี๋ยวรีวิวดูเลยรีวิวดูเลยอันนี้ก็เป็น ปั้นใหม่มดเท่าไหร่วะโยของโยมดหลายเนาะเออมด สภาพภายนอกกับมดประมาณสองสามหมื่นอะ
สามหมื่นมาสามหมื่น
สามหมื่นได้เพราะว่ามันเบิกแท้กับมดเลยนะครับผมก็ไอไอไฟเบอร์นี่ก็เป็นของแท้นะครับผมแล้วก็มีพวกไอพวกเรือนไม้พวกอะไรของแท้หมดเลยนะครับแท้กับทุกจุดก็คือแบบแท้โรงงานแท้ฮอนด้าเงี้ยไม่ใช่แบบว่าแท้อะไรแต่งนะครับผม แท้อะไรแต่งยังไงแท้อะไรแต่งหมายถึงว่าแบบปั๊มบนนิชินแท้อะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ของปลอมนะครับผมปั๊มนิชินเนี่ยปลอม คือเป็นทรงรถเบาอ่ะเออแบบแต่มาทรงมันสวยและทรงแบบนี้ทุกคนคือมัน อ่ารถจะแรงมันต้องอยู่ที่ทรงรถด้วยนะครับถ้าจัดทรงได้มันก็แบบมันก็ช่วยไปนิดนึงนะครับผมเออแต่ถ้าเครื่องสมบูรณ์นะส่วนมากตลอถ้าเขาแรงจริงมันก็แรงอ่ะเออถ้ารถมีทรงมันก็มีใช้ไปกว่าครึ่งคือมันเหมือนมันแรงกว่ากันเลยอ่ะถ้ามันมีทรงนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกเลยมันก็จากการขับการอะไรมันก็โต้ลมโต้อะไรถ้าแบบตลอปุ๊บมันก็แบบมันเหมือนทรงเบาทรงอะไรเนาะเออนะครับสองคันนี้ก็เป็นอะไรพี่ต้นลงกลึงทั้งสองคันเลยนะครับผมส่วนบางคนสงสัยว่าทำไมแดงจีหายไปคือที่มันหายไปเพราะว่า ข้อเหวี่ยงมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับผมก็เลยส่งไปทำใหม่นะครับเพราะว่าจากที่เราดันไปพัทยามาแต่ทีนี้เหมือนมันดันไกลมันร้อนมันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนมันก็เลยเกิดปัญหานะครับผมก็เลยส่งไปทำใหม่พี่ต้นแกก็แก้มาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเออนี่นี่มาดูมาดูข้างหลังนี่ติดติ๊กเกอร์ไงโคตรโก้อะก็ไม่ต้องสงสัยถ้าใครเห็นสองคันนี้ก็ดูแค่โลโก้ข้างหลังนะครับผมเออดูแค่โลโก้ข้างหลังก็รู้แล้วนะครับผมก็เลือกเอาอย่างว่าจะเอาแดงล้อแดงหรือว่าแดงล้อดำนะครับรถนอกผมก็จะเป็นแดงล้อดำส่วนรถผมก็จะเป็นแดงเออรถรถพี่เป็นแดงล้อดำรถโยเป็นแดงล้อแดงแม่งสับสนรถแล้วมาเดี๋ยวพามาดูเครื่องในบ้านนะครับผมนี่ใช่แม่งแม่งล้ำอ่ะจากวันลอยโยอะไรมาถึงเป็นอาทิตย์แล้วเออแล้วแม่งมันประกอบมันละเอียดจริงทุกคนคือมันช่างผมมันล้ำนิดนึงก็ประกอบแล้วก็เดินเล่นเดินอ้อมบ้านอ่ะเออมามาดูครับผมนี่อันนี้กล่องอะไรโยมาเลยนะนี่โอ้นะครับผม
มีแต่เบิกศูนย์ครับ
เออเบิกศูนย์หมดเลยนี่เอาเสียงให้ดิโอ้ยกูเกมเมอร์ นะครับผมก็อาจจะมีเสียงพัดลมนิดหน่อยนะครับผมนี่ทุกคนดูสิทุกคนคิดว่าช่างผมมันบ้าไหมมันมันแบบมันประกอบทีเดียวจะเครื่องนี่สามเครื่อง
อีกเครื่องนึงยังไม่ประกอบของช่างครับ
เออ อันนี้อันนี้ของช่างอันนี้ห้าหกนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำห้าหกเหมือนกันแต่ทำบังลมนะครับผม
ช่างล้ำก่อนเพื่อนเลย
นี่ อันนี้เครื่องโยหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ใช่
หกชักห้านี่ ลูกไปไหนไม่รู้ ลูกอยู่ในนี่แหละนะครับผมอันนี้เครื่องผม นี่เครื่องผมก็คือเครื่องผมมันไม่มีอะไรมากคือพวกอะไรมันครบแล้วแต่แม็กมันมาทำนี่ทุกคนเครื่องผมอ่ะ มันมาประกอบใส่ข้อวงข้อเหวี่ยงนะครับผมก็เหมือนเหมือนรถพี่อ่ะเหมือนมันไม่ได้มีอะไรมันเป็นแค่ข้อเหวี่ยงเนาะเออเหมือนถอดออกมาคืออะไรกัน
แม่น เดินทางจานไฟ
เอออะไรก็มีครบแล้วแล้วก็จานไฟมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าไอ้ข้อเหวี่ยงมันบิดเนาะแล้วมันแบบ
ไปโดนขูดกัน
เออมันไปโดนมันไปโดนจานไฟนะครับผมเออส่วนเครื่องโยนี่ก็คือเหมือนประกอบใหม่ก็ต้องตอนนี้ก็ลองทำนั่นทำนี่หาไหลก็เหมือนตอนเครื่องผมทำแรกๆทุกคนมันต้องหาไหลเพราะว่ามันมันไม่ได้มีครบเนาะเออเหมือนเรารถอายุเนี่ย
มันมันทำใหม่หมด
เออเหมือนทำใหม่หมดเหมือนเรามาแค่แข้งกับโครงนะครับผมเหมือนมาเหมือนมาปั้นใหม่อะเนาะโยเนาะเออนะครับผม
ทำใหม่ แม่น แม่นปั้นใหม่เลยแหละ
เออเครื่องนี่ก็หมดไปประมาณสี่หมื่นได้โอ้โหเครื่องห้า ที่หมดสี่หมื่นเพราะอะไรพวกคาดพวกอะไรนี่ก็คือเบิกใหม่หมดทุกอย่างเลยนะครับผม
เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่หมด
นี่คาดนี่
ก้อนแผ่น
นี่เบิกใหม่หมดอ่ะคาดฮอนด้าอุ้ยเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวมันมาด่าคุยกัน
เยอะ
<laughs> เขาประกอบไปเดี๋ยวเขาจะใส่นะครับผมส่วนรถผมนี่เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรฝั่งฝาคาด เอ็ม ส่วนโยเป็นฝาคาด
เดิมเจาะ
ไม่ใช่
เดิมเจาะครับจะเถียง
ไม่ใช่ครับ
เดิมเจาะ
ของโยเป็นฝาคาดในครับ
เดิมเจาะ
ใน มาเถียงอะไรนี่ฝาคาดเดิมเจาะไม่ต้องไม่ต้องประคองข้อฝาคาดในต้องประคองข้อครับ
แม่นนี่
เออฝาคาดในร้อยยี่สิบห้าครับส่วนไอโยอ่ะมันเป็นฝาคาดในเหมือนของผมที่แรกอ่ะนี่ครับผม นี่แต่ของผมมันแตกไงมันแตกผมเลยเบิกใหม่แต่ของน้องมันอันนี้ก็ทำดีอยู่นะครับผมก็คือคนละเจ้าทำนะผมเลยแบบตัดปัญหาถ้าเป็นฝาเอ็มอ่ะมันจะดีอย่างหนึ่งคือ
เจาะ หนุ่ม
ไม่ต้องไปประคองข้อนี่ไงนี่เพราะว่าฝา เอ็ม มันจะมีฝา เอ็ม กับฝาร้อยยี่สิบห้ามันจะมีมาเลยแต่ฝาในมันจะไม่มีมานะครับผมแต่ว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือระยะเนี่ยมันจะเท่าเดิมระยะมันจะตั้งง่ายกว่ากันแต่ฝาแล้ว ไม่ต้องไปเชื่อมตรงนี้เว้ยโย
โอเคมาเป็น
ไม่ต้องไปเชื่อมตรงนี้ถ้าเป็นฝาในแต่ถ้าเป็นฝา
ใช่
M มันต้องเชื่อมตรงนี้นี่นี่เห็นไหมมันจะโปขึ้นมาเงี้ยถ้าเป็นฝา M มันต้องเชื่อมตรงนี้เห็นไหมเออหลายคนก็รู้แล้วแหละแต่ถ้าฝาร้อยยี่สิบห้าหรือฝาในมันก็ไม่ต้องเชื่อมเพราะว่ามันก็เหมือนร้อยยี่สิบห้าเออ
ออกจากทรงเดิมออกทรงเดิม
มันออกตรงเดิมแต่ M มันจะมีวิวัฒนาการอะไรไม่รู้ขึ้นมาก็เลยต้องมาเชื่อมปิดตรงนี้เพื่อที่จะเวลาเราปิดไปปั๊บไม่ให้น้ำมันมันสอดออกมาเนาะพูดถึงมันก็ปิดได้แหละแต่ว่ามันจะเป็นรูตรงเนี้ยเออเราก็เลยต้องเชื่อมแต่ว่าอันนี้มันเป็นฝาเดิมของในมันก็ใส่ได้แต่ส่วนมากเขาจะฮิตเดี๋ยวเนี่ยสมัยเนี่ยเขาจะฮิตใส่ฝา
แม่น
M กันนะครับผม ก็บางเจ้าที่ว่าถ้าเอาดีๆเลยอ่ะผมแนะนำใส่ฝา M ดีกว่าจบกว่านะครับผมเพราะว่าบางทีเราไม่รู้ว่าไปโดนลงกลึงที่แบบว่าเขาทำงานออกมาดีไหมถ้าเออถ้ามันเป็นถ้าเขาทำงานออกมาดีก็ใส่ฝาอะไรก็ได้หมดนะครับผมถ้าเขาทำดีแต่ถ้าทำไม่ดีแนะนำฝา M จบสุดเออเราไม่ต้องกลัวแตกกลัวอะไรนะโยนะเออแต่ว่าฝา
ไม่กลัวตรงที่จอประคองรั่วนะ
อืมฝาอื่นส่วนมากมันถ้าลงกลึงก็ทำไม่ดีเขาเชื่อมไม่ดีเอาง่ายๆมันก็สามารถแตกได้แต่ว่าฝา M มันไม่แตกไงสเต็ปเท่ากันอะไรพี่ต้นลงกลึงเป็นรถล่องนะครับผมคาบู N Pro อี แปดห้า นะเออเดี๋ยวมาดูกันรอบนี้คาบู N Pro อี แปดห้า รอบแรกเป็น ผมใส่เป็นน้ำมันเบนซินที่นี่พี่ต้นแกเปลี่ยนให้ตอนที่ว่าผมไปราชบุรีแกเปลี่ยนเป็นอ่าน้ำมัน อี แปดห้า นะครับผมโอเควันนี้ก็พามาอัปเดตคร่าวๆนะครับผมหลังจากช่องกลับมาก็เดี๋ยวส่วน แอล อี ดี นี่เดี๋ยวผมจะพาไป test ให้ดูเดี๋ยวรอดูช่องน้อยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวจะไป test ให้ดูเพราะว่า แอล อี ดี นี่อ่ารอลูกนะครับเอาลูกไปปาดหัวแล้วก็จัดทรงจัดอะไรมันก็ไม่ได้พังอะไรเยอะนะครับจากที่ผมลงมาแผลผมก็เริ่มหายดีแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาไล่หากันต่อนะครับผมก็น่าจะมี หนึ่งร้อยห้าสิบ จี ผมเอาแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี พอแล้วเพราะว่ามันเป็นรถหนักมาดูรถหนักตรงไหนเล็กเต็มคัน เออเล็กเต็มคันโอเคมาข้างนอกกัน โอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากติดตามรถสองคันนี้ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ในดวงใจด้วยนะครับผมก็ อะไรพี่ต้นทั้งสองคันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอชมผลงานหกหกช่างห้าช่างแม็กนะครับผมก็ผมมั่นใจว่าไม่น้อยหนาแน่นอนก็มีจีสวยๆดูแน่นอนก็คันนี้ทำไว้สูงสุดก็ร้อยเจ็ดสิบกว่าๆนะครับผมที่ตอนนั้นผมไปราชบุรีแล้วเป้ครับนะครับแต่กลับมาแล้วที่ผมมาขับเล็กซิเดนในเครื่องนิดหน่อยนะครับผมขนาดไอ้ข้อเหวี่ยงมีปัญหาไปพัทยากลับมายังแรงอยู่เลยอ่ะเออตอนไปพัทยากับข้อเหวี่ยงมีปัญหานะเดี๋ยวจะว่าผมอ้างอย่างเงี้ยอย่างงี้อีกจริงๆนะครับผมมันมีปัญหานิดหน่อยแต่แต่ว่าตอนเนี้ยทำใหม่แล้ว แต่ว่าอย่างว่าแหละลูกโตนะมันก็ต้องมีปัญหากันบ้างเออไม่ใช่แบบว่าห้าสามอะไรเงี้ยเราโยนอ่ะเออมันต้องมีปัญหามาเป็นเรื่องปกติชิวๆนะครับเพราะว่าพวกผมทำไว้ไปทริปนะครับผมก็แบบต่างคนต่างไปทำงานมาอะไรแล้วก็มาทำรถกันไปอย่างเงี้ยเราเวลาถึงเวลาพวกผมก็ไปออกทริปกันสนุกสนานอย่างเงี้ยเออก็น้องๆก็จะได้ดูกันเวลาไปออกทริปมันๆนะทุกคนเวลาไปซัดรถกันแต่ว่าไม่ได้ไปหมอบแบบกลางคืนหรอกไม่ออกไปดอกเดี๋ยวนี้น่ากลัวนะครับผมก็แนะนำน้องๆนะครับผมงด
แม่น
ไปหมอบเลยแล้วเออสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายนะครับผมไอ้พวกไปหมอบหลังถนนถนนน่ะเลิกได้เลิกไม่ใช่ว่าผมไม่เคยไปนะผมก็เคยไปไปทริปแบบไปทริปดีกว่าครับคือก็เดี๋ยวจะว่าผมแนะนำไม่ดีนะครับผมก็อยากปล่อยกันแบบแบบไปทริปกันดีกว่าแต่ว่าไม่ต้องไปก่อความวุ่นวายคนอื่นหมายถึงว่าไปหมอบกลางคืนอะไรเงี้ยนะครับผมเออก็เห็นข่าวกันอยู่ใช่ไหมเออนั่นแหละก็ตัวอย่างก็มีดูนะครับผมที่ผมล่มมาเนี่ยก็คือผม test รถ ก็คือ test รถ test คนเดียวนะแบบถามว่า test ตอนไหนก็ test ตอนค่ำมืดๆแบบไม่มีบ้านคนอืมไม่ใช่แบบว่าไป test กลางบ้านคนอะไรมืดๆบางคนอยากดูแต่ จี พี เอส จี พี เอส ถามผมเด้งว่าผมกล้าขับไหมคุณเอาชีวิตมาเสี่ยงกับผมไหมเออผมก็อยากลงให้ดูอยู่ว่า จี พี เอส เท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่บางทีอ่ะพวกผมเอาไว้แค่ไปทริปกันเรา จี พี เอส จับทีเดียวแต่ว่าถ้าเราจะมาจับ จี พี เอส ข้างนอกหนูดูอ่ะคือบางทีถ้ามันล่มมามันไม่คุ้มจริงๆนะครับผมนี่
ลูกลูกใหญ่เกิน
นี่แบบล่มมาไงอันนี้ลูกน้อยนะห้าสามดูเป็นเต็มแขนเต็มขามันเจ็บมาใครเจ็บผมเจ็บคุณเจ็บกับผมไหมไม่เออแบบฝากถึงไอ้พวกที่ว่าอยากดู
ลูกมันใหญ่
จี พี เอส จี พี เอส วิ่งเท่านี้ช่างแม็กทำ จี พี เอส ได้ไหม จี พี เอส อ่ะมันทำได้กันหมดแหละเออจะทำได้กันหมดแต่มันอยู่ที่คุณแบบ ที่ที่แบบว่ามันจะปลอดภัยไหมเออ
จะเสี่ยงไหมแค่นั้นแหละ
มันเสี่ยงจริงๆมันเสี่ยงมากทุกคนกว่าจะได้คลิปมาให้ดูอ่ะเออ ก็รู้แค่ว่ามันแรงมากแค่นั้นพอเออฟังเสียงดู test ออกตัวแค่นั้นพอโอเคก็ฝากติดตามช่องใหม่กันด้วยนะครับช่อง Champion เฟี้ยวฝั่งลาวพิมพ์ไปเลยชื่อเหมือนกันแค่ข้างหลังมันจะมีเฟี้ยวฝั่งลาวก็ channel แตกต่างกันแค่นั้นเองหลายคนถามว่าพี่อยู่ประเทศลาวเหรอเฟี้ยวฝั่งลาวไม่ใช่ครับเฟี้ยวฝั่งลาวผมหมายถึงว่าเฟี้ยวฝั่งอีสานแต่เรียกรวมๆเฟี้ยวฝั่งลาวอะไรเงี้ยโอเคไหมบางคนก็บอกมึงลาวจังวะอะไรเนี่ยเออทำไมกูเฟี้ยวฝั่งลาวอ่ะเออเราทำไมอ่ะเออก็ได้หมดแหละเออมาดิครับก็มาดิมึงมาดิเอ้ยฝากกดติดตาม Facebook ผมด้วยชาคิดดังกระโทกขอบคุณที่ไม่ลืมกันไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย see you again tomorrow goodbye จุกูไปเจอกันทุกคน